วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการ ตัดภาพพื้นหลังออกนะครับ บางทีเราอยากได้ สติกเกอร์ แต่ว่าคือ บางทีมันติดภาพพื้นหลังแบบเนี้ยที่มันเป็นพื้นสีขาวเนี่ย เราจะตัดภาพพื้นสีขาวได้อย่างไร สำหรับผู้ที่ใช้ iPad บางทีเราอยากจะใช้สติกเกอร์ ซึ่งบางทีมันแถมมากับเครื่องของ Goodnotes เนี่ยมันไม่ค่อยสวย แต่ว่าเราอยาก เอาภาพ เป็นแบบตัวการ์ตูนอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ติดพื้นหลังเนี่ย เราจะทำอย่างไร แบบนี้มันติดพื้นหลังเดี๋ยวจะ พาไปดูวิธีการทำอย่างไรที่ไม่ติดพื้นหลังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดออก กดเข้าไปที่แกลเลอรี่นะฮะ หลังจากนั้นอันนี้ก็คือภาพเดียวกัน เดี๋ยวเราจะตัดภาพพื้นหลังออก โดยการแตะ ค้างไว้ที่ตัวการ์ตูนนะครับ แตะค้างไว้ เห็นนะ มันจะขึ้นแวบๆเมื่อกี้นะฮะ เนี่ย เห็นนะ แบบนี้นะครับ แบบลักษณะนี้ให้มันเป็นแยกล่างอย่างนี้นะครับ เป็นสองล่างอย่างนี้ แต่ว่าเราอย่าพึ่ง เอานิ้วออก ให้เราปัดขึ้นใช้นิ้วโป้งปัดขึ้นอย่างนี้ เห็นนะฮะ มันก็จะมานี้แต่ว่าอย่าพึ่ง ปล่อยนะครับ กดค้างไว้ แล้วเราก็ไปแตะที่ Goodnotes แล้วเราก็มาวางได้อย่างนี้ เห็นไหม ซึ่ง สองภาพนี้ก็คือภาพอันเดียวกัน อีกอันหนึ่งไม่มีพื้นหลัง อีกอันหนึ่งมีพื้นหลัง อย่างนี้สามารถเอาไปตกแต่งที่ Goodnotes ได้เลยนะฮะ ถ้าชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ เราจะเอามาอัปเดตกันประจำแบบนี้นะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงแค่นี้